ค่ะสวัสดีค่ะพี่น้องชาวไทย FC น่ารักของคุณแม่ทุกท่านค่ะ ค่ะวันนี้คุณแม่มีผ้าชุดเหมือนเดิมนะคะเป็นสาเกตนะคะลายสาเกตค่ะ ค่ะชุดนี้เขาเรียกว่าชุด เขาเรียกว่าสีอันนี้นะคะสีเจ้าหญิงนะคะ ทางนู้นเขาบอกมาเขาบอกว่าสีเจ้าหญิงค่ะ ค่ะราคาอยู่ที่ชุดนี้ 3,000 นะคะสีเจ้าหญิงนะคะ ค่ะเป็นลายสาเกตนครค่ะเป็นไหมบ้านพุ่งยืนนะคะค่ะเป็นผ้าชุดนะคะคุณแม่กลับด้านให้ดูค่ะชุดลายสาเกตเป็นตัวนี้นะคะ ค่ะ 3,000 บาทค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนโดดเด่นทุกผืนค่ะ ราคาอยู่ที่ 3,000 บาทนะคะค่ะชุดนี้ค่ะเป็นสาเกตนครนะคะค่ะสวยงามมากค่ะสวยโดดเด่นมากค่ะสาเกตนครนะคะค่ะเป็นสีค่ะสีเจ้าหญิงค่ะเขาเรียกว่าสีเจ้าหญิงนะคะ ค่ะอมส้มค่ะ ค่ะแดงอมส้มนะคะ
แม่35แม่โมง35ล่ะ
เดี๋ยวแม่ออกไปเดี๋ยวแม่ออกไป เดี๋ยวแม่ไปใจเย็นๆค่ะแม่ไปทันอยู่แล้วแม่รู้เวลา ค่ะนี้ค่ะเป็นสีกลีบบัวนะคะเป็นผ้าชุดสีกลีบบัวค่ะ สวยทุกผืนงามทุกผืนแจ่มทุกผืนค่ะเป็นผ้าชุดสีกลีบบัวนะคะอยู่ที่ราคาชุดละ 3,000 บาทเป็นลายสาเกตนครนะคะ ค่ะสวยโดดเด่นมากค่ะเป็นงานไหมบ้านพุ่งยืนนะคะ เนื้อผ้าไหมบ้านพุ่งยืนค่ะแน่นค่ะเนื้อผ้าแน่นนะคะค่ะเป็นสีค่ะเป็นสีกลีบบัวค่ะ ค่ะสีอ่อนๆสีนุ่นๆค่ะสีพาสเทลนะคะ ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนแจ่มทุกผืนค่ะ 3,000 บาทนะคะคุณแม่พูดผิดนะคะ ค่ะ 3,000 บาทค่ะค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนแจ่มทุกผืนค่ะ 3,000 บาทนะคะ ค่ะผืนนี้เป็นค่ะคุณแม่แบบหยิบออกมาง่ายๆเลยนะคะเพราะว่าคุณแม่วางไว้อยู่ค่ะ ค่ะสีม่วงชมพูนะคะผืนนี้นะคะเป็นม่วงชมพูค่ะ เป็นงานสาเกตนะคะลายสาเกตงานไหมบ้านพุ่งยืนนะคะค่ะม่วงชมพูค่ะเป็นผ้าชุดนะคะ ค่ะเป็นผ้าชุดแบบนี้ค่ะค่ะผ้าชุดนะคะ ค่ะผ้าชุดม่วงชมพูค่ะ สวยทุกผืนงามทุกผืนโดดเด่นทุกผืนค่ะเป็นชุดม่วงชมพูค่ะมักผืนไหนชอบผืนไหนค่ะ ไอ ทักคุณแม่มานะคะคุณแม่รีบหน่อยนะคะคุณแม่จะไปทำบุญค่ะ ค่ะเป็นสีม่วงชมพูนะคะผ้าชุดนะคะชุดละ 3,000 บาทค่ะเดี๋ยวคุณแม่ส่งภาพนิ่งให้ดูอีกครั้งหนึ่งค่ะ ค่ะจับแบบเพราะว่าผ้าชุดเนี่ยค่ะมันยาวค่ะ ค่ะยาวมันจะจับยากค่ะค่ะเป็นสีม่วงชมพูค่ะผืนนี้ค่ะ ค่ะผืนนี้ก็เป็นชมพูนะคะไม่ใช่ม่วงนะคะผืนนี้เป็นชมพูค่ะ ค่ะ3,000 บาทนะคะ ค่ะผืนนี้เป็นชมพูนะคะรหัส18นะคะ ค่ะมักชุดไหนก็โทรทักคุณแม่เข้ามาได้ค่ะ ค่ะลายสาเกตนะคะเป็นงานไหมบ้านพุ่งยืนค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนแจ่มทุกผืนค่ะ ค่ะสวยงามมากค่ะ ค่ะมองเห็นนะคะเป็นผ้าสี่ตะกอนะคะลายสาเกตนะคะผ้าสี่ตะกอค่ะสวยตลอดการงามตลอดปีสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางนะคะ ค่ะ 3,000 บาทนะคะชุดนี้นะคะ ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนโดดเด่นทุกผืนค่ะใส่ออกงานบุญก็สวยงานเลี้ยงก็โดดเด่นนะคะ คุณแม่แบบทำแบบง่ายๆค่ะ ค่ะผืนนี้ก็เป็นสาเกตนะคะเป็นสีเงินนะคะค่ะท่านโทรทักเข้ามานะคะ ค่ะเป็นผ้าสีตะกอทอมือค่ะตัดไอเสื้อก็สวยซัฟฟารีก็งามนะคะตัดกางเกงก็โดดเด่นค่ะเป็นสีเงินนะคะ ค่ะผืนนี้สีเงินค่ะสวยงามมากค่ะโดดเด่นมากค่ะสีเงินนะคะ สาเกตนครค่ะคุณแม่โยนออกเลยนะคะคุณแม่ทำแบบง่ายๆค่ะ ค่ะเพราะว่ามันไม่มีเด็กน้อยค่ะคุณแม่ก็เลยวางของได้ค่ะ ถ้ามีลูกมีหลานเล่นนะวางไม่ได้หรอกค่ะต้องจัดเป็นระเบียบค่ะ ค่ะนี่ก็เป็นสีชมพูนะคะ ค่ะรหัส12ค่ะลายสาเกตนะคะสาเกตนครค่ะ ค่ะมักผืนไหนชอบผืนไหนทักเข้ามาได้ค่ะยินดีต้อนรับทุกท่านน้อมรับตอบทางไลน์นะคะ ค่ะ คุณแม่ให้ความสะดวกทางไลน์นะคะ 1,950 บาทค่ะ 1,950 บาทนะคะ ค่ะสีนี้เป็นสีค่ะสีเม็ดมะขามนะคะ 1,950 บาทค่ะเป็นงานสาเกตนะคะงานไหมบ้านพุ่งยืนนะคะ ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนโดดเด่นทุกผืนค่ะ 1,950 บาทนะคะ ค่ะคุณแม่ก็ลืมบอกราคาผืนแรกค่ะ 1,950 บาทนะคะสวยทุกผืนงามทุกผืนแจ่มทุกผืนค่ะ ค่ะ 1,950 บาทค่ะเป็นสีเม็ดมะขามนะคะ ค่ะสวยงามมากค่ะท่านอยากได้ลายสาเกตนครเนี่ยก็โทรทักคุณแม่เข้ามานะคะค่ะคุณแม่มีของนะคะ 1,950 บาทค่ะ ค่ะเนื้อผ้าหนาแน่นมากค่ะสีนี้เป็นสีแดงนะคะ ค่ะเป็นแดงค่ะแดงคลั่งค่ะ รหัส11นะคะเนื้อผ้าหนาแน่นมากค่ะเพราะว่าเป็นงานไหมบ้านพุ่งยืนค่ะ มักผืนไหนชอบผืนไหนโทรทักเข้ามาได้ค่ะน้อมรับต่อทางไลน์ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ 1,950 บาทค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนแจ่มทุกผืนค่ะ 1,950 บาทนะคะค่ะงานสาเกตนครค่ะสวยงามมากค่ะเนื้อผ้าหนาแน่นนะคะ ค่ะ เพราะว่ามองเห็นนะคะ เป็นยกเป็นลายเป็นขีดขีดเนี่ยเป็นผ้าสี่ตะกอนะคะ ไอเป็นค่ะยกสี่ตะกอค่ะ ยกขีดสี่ตะกอค่ะ ค่ะ 1,950 บาทค่ะ งานสาเกตนครค่ะ สวยโดดเด่นมากค่ะ 1,950 บาทค่ะ เป็นงานไหมบ้านพุ่งยืนนะคะ ค่ะท่านอยากได้สีไหนก็คือโทรทักเข้ามานะคะ เพราะว่าเป็นลายเดียวกันนะคะ เป็นแตกต่างแต่สีนะคะ ค่ะ 1,950 บาทค่ะ ค่ะ สวยโดดเด่นมากค่ะ เป็นผ้าสาเกตนครค่ะ 1,950 บาทค่ะ สวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางค่ะ 1,950 บาทค่ะ ค่ะ 1,950 บาทนะคะ ค่ะพื้นนี้เขียวเหนียวซับค่ะ ค่ะท่านอยากได้เขียวก็โทรทักเข้ามานะคะ มีของอยู่นะคะ ค่ะลายสาเกตค่ะ ผ้าสาเกตเป็นผ้าประจำจังหวัดร้อยเอ็ดนะคะ ค่ะคุณแม่ข้ามเขตค่ะ เพราะว่ามันต่อเขตกันร้อยเอ็ดกับสุรินทร์บ้านของคุณแม่ค่ะ ต่อเขตกันกับบ้านทอผ้าไหมสาเกตนะคะ ค่ะ คุณแม่ก็เลยไปญาติพี่น้องก็เลยเอามาให้ยกค่ะ ค่ะมาให้หยิบยกให้พี่น้องชาวไทยได้ดูนะคะ ลายสาเกตค่ะ สวยทุกผืนงามทุกผืนเด่นทุกผืนค่ะ เป็นสีเขียวเหนียวซับค่ะ ค่ะ มักผืนไหนชอบผืนไหนทักเข้ามาได้ค่ะ ค่ะน้อมรับตอบทางไลน์ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ 1,950 บาทค่ะ ค่ะนี่ค่ะงานขาวดำนะคะ ค่ะเป็นงานขาวดำค่ะสาเกตนะคะ ท่านอยากได้งานขาวดำก็โทรทักเข้ามานะคะ 1,950 บาทค่ะ เป็นงานไหมบ้านพุ่งยืนนะคะ ค่ะผ้าชุดดำนี่ค่ะยังไม่ออกมานะคะ ผ้าชุดนี่ค่ะ 1,950 บาทค่ะ เป็นงานสาเกตนะคะ ค่ะ 1,950 บาทค่ะ ค่ะนี่ก็สีแดงคลั่งนะคะ สีแดงค่ะ แดงแดงออกเข้มๆนะคะ ค่ะรหัส3ค่ะ ท่านชอบรหัสไหนก็โทรทักคุณแม่เข้ามานะคะ 1,950 บาทค่ะ เป็นงานไหมบ้านพุ่งยืนค่ะ เนื้อผ้าหนาแน่นนะคะ 1,950 บาทค่ะ สวยทุกผืนงามทุกผืนแจ่มทุกผืนค่ะ 1,950 บาทค่ะ มักผืนไหนชอบผืนไหนทักได้ค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ อย่าลืมกดติดตามกดแชร์เป็นกำลังใจช่วยคุณแม่นะคะ ค่ะอย่าลืมกดแชร์กดเป็นกำลังใจค่ะ 1,950 บาทค่ะ สาเกตนครนะคะ ค่ะผืนนี้ก็ 1,950 บาทเหมือนกันนะคะ เป็นผ้า ค่ะผ้าคั่นค่ะ ค่ะรหัส1นะคะท่านจะไปฝากเป็นของขวัญให้กับญาติผู้ใหญ่ในวันไหว้ก็ได้นะคะ ค่ะเดือนนี้ค่ะเป็นเดือนที่ให้ของขวัญซึ่งกันและกันอยู่นะคะเดือนมกรานะคะ ค่ะเอาไปให้ของขวัญซึ่งกันและกันค่ะไปให้คุณยายคุณย่าของเรานะคะ ค่ะ 1,950 บาทค่ะสีเม็ดมะขามเข้มนะคะคนแก่ชอบนะคะสีแบบนี้นะคะ ค่ะรหัส1นะคะสวยทุกผืนงามทุกผืนแจ่มทุกผืนค่ะ 1,950 บาทค่ะเป็นงานไหมบ้านพุ่งยืนนะคะ ค่ะ 1,950 บาทนะคะสวยมากค่ะโดดเด่นมากค่ะ ค่ะเอาไปฝากคุณยายคุณย่าของเรานะคะ ค่ะสาเกตนครค่ะ ค่ะนี้สีน้ำเงินเข้มค่ะ 1,950 บาทนะคะเป็นงานไหมบ้านพุ่งยืนค่ะสวยตลอดกาลงามตลอดปีสวยไม่สางสวยไม่จืดจางนะคะ 1,950 บาทค่ะ ค่ะลายสาเกตนครค่ะสีน้ำเงินเข้มค่ะ ค่ะโดดเด่นมากค่ะ 1,950 บาทนะคะ ค่ะเป็นงานสาเกตนครค่ะ 1,950 บาทค่ะเป็นงานไหมบ้านพุ่งยืนนะคะ ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนแจ่มทุกผืนค่ะ ค่ะ 1,950 บาทค่ะ ค่ะสีนี้เป็นสีเจ้าหญิงนะคะเขาเรียกว่าสีเจ้าหญิงค่ะ สีแดงอมส้มค่ะ ค่ะ 1,950 บาททุกผืนนะคะค่ะเป็นลายสาเกตนครค่ะท่านมักสีไหนชอบสีไหนก็โทรทักเข้ามาค่ะน้อมรับตอบทางไลน์ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ 1,950 บาทค่ะ ค่ะลายเจ้าสีเจ้าหญิงค่ะเขาเรียกว่าสีเจ้าหญิงนะคะโดดเด่นมากค่ะใส่ออกบุญก็สวยงานเลี้ยงก็โดดเด่นนะคะ ค่ะโดดเด่นมากค่ะสีนี้นะคะสีเจ้าหญิงค่ะ สีแดงอมส้มค่ะ ค่ะสีแดงอมส้มนะคะ ค่ะท้ายนี้ค่ะคุณแม่ขอขอบพระคุณพี่น้องชาวไทยที่ติดตามคุณแม่มาตลอดนะคะบุญรักษาพระคุ้มครองสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกป้องทุกท่านขอให้ท่านมีโชคมีลาภนะคะวันนี้ค่ะขอให้ท่านได้รับโชคใหญ่ค่ะ